สวัสดีค่ะ มาค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวทะเลกันนะจ๊ะนะ พาเด็กๆ มาเล่นน้ำทะเล แดดดี้กับเบบี้ของเขาค่ะ บรรยากาศดีค่ะวันนี้ที่ออสเตรเลียเนาะ แองเกอร์ซี ออสเตรเลีย เป็นหน้าร้อนนะคะ ไทย ไทย ฮะ No, no, we have to go in the car first ค่ะ Why you go in the water then? เธอไปแล่นเล่นในน้ำมันก็หนาวแต่สาว Mommy tell you already. No go in the water ค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ คนก็มาเยอะ คนมาหลายจ้ะ Yeah.
Start surfing, and we can come here, mate, with the caravan. Hi, Ty. Hang on. We can come here with the caravan, the dogs, everything, mate, and it's cheap. Stay here, and they can go surfing. Look, you just walk here. Fucking mad. Wait, I don't have to go. <laughs> I think there's a surf club there. Look over there. Like over there, oh, it's like if there's a surf club, it's probably not here today, but there probably is one in Anglesea for sure. You know what? Start your own surf club on social media. Facebook. You know, under 18 surf club or under 16 surf club. We could have the 2025 Rip Curl Classic.
Watch them, Daddy. คุณมามี่ก็ถ่ายคลิปอย่างเดียวเนาะ คุณมามี่ไม่ออนซอนอะไรเลย มามี่ หนาว เด็กน้อยเขาบ่หนาวกันบ่ แม่น่ะหนาว แม่กับน้อง <laughs> แม่กับน้อง สมบัติเฮา โอ้โห ครับ สมบัติเฮาเนาะจ้ะ ชุดมาเปลี่ยนให้เด็กๆ ทะเลสวยมาก น้ำเขียวอึมครึม ทะเลสีคราม วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเนาะ อากาศมันไม่ร้อน เดี๋ยวถ้าอากาศร้อนเนี่ย โอ้ย คนหลายค่ะ เต็ม บ่มีหม่องนั่งแหละ โอ้ย ลูก What you doing for? You naughty boy. นาย เธอดื้ออะ Stay here. เห็นนกน่ะ สิไปหาไล่นก หมาก็มานำเด้ No dog allowed ว่าซั่น มาได้แต่ยามมื้อเช้าฮอด 7 โมงฮอด 9 โมงเช้าเนาะ อันนี้เที่ยงแล้ว แล้วเฮาก็เอาหมาเฮามานำคือเก่านะ โอ้ คลื่นเยอะมาก สวยเนาะ วันปิดเทอมเด้ เด็กน้อยปิดเทอมแล้วเนาะตอนนี้ ปิดเทอมตั้ง 6-7 อาทิตย์พุ้นเนาะ มื้อนี้วันหยุดพ่อก็เลยพามาเล่นน้ำจักแป๊บหนึ่งซั่นเด้ พ่อยืนดูลูกๆ ของเขา ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ คนก็มาเล่นน้ำกันเนาะ เยอะมากคนมาเล่นน้ำ เล่นน้ำเล่นทราย แว่น้อยหน่อย เออ แล่นมาแล้ว แล่นมาแล้ว คุณลูกสาวฮะ นางมาแล้ว มาแล้ว บรรยากาศสวยเนาะ บรรยากาศดีค่ะ พ่อเขากับเด็กๆ พากันไปเปลี่ยนชุดแล้ว เพราะหนาวนะ นี่ก็เปียกเบิด How is the water, girl? Good or cold? แค่ว่าได้เปลี่ยนชุดนะ What, you finish now? You finish, Baba? You finish? You're not gonna go in the water again? Huh?
Yes, I go.
You sure?
Yeah, I'm sure.
โอเคจ้า คลิปนี้ก็เอามาให้ชมกันแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ชมกันคลิปหน้าเนาะ